ธีที่ถูกต้องในการม้วนหน้า โดยเฉพาะ ม้วนหน้าลงทางลาดเนี่ยนะคะ เนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงของโลกจะช่วยทำให้เด็กทำได้ง่ายขึ้น แต่พอมาที่เบาะนะคะ เด็กจะต้องเอ่อช่วยตัวเองมากขึ้นนะคะ การม้วนหน้าเนี่ยเป็นการพัฒนา กล้ามเนื้อแขนและขานะคะ นักแสดงร้องไห้ซะแล้ว ผู้ช่วยค่ะ เก็บคอนะคะ แล้วก็ม้วนหน้า การม้วนหน้า ทำให้ศีรษะลงต่ำ เลือดจะไหลลงไปที่สมองมากขึ้น การที่เลือดไหลไปที่สมองมากเท่าไหร่นะคะ จะทำให้แขนงสมองแตกมากขึ้น เด็กจะฉลาดขึ้นนะคะ ดังนั้นในเมืองนอกเนี่ยเขาจะเน้นการม้วนหน้ามากเลย เด็กๆเนี่ยตอนอยู่ในท้องคุณแม่นะคะ จะม้วนหน้าอยู่แล้วนะคะ ม้วนอยู่ในท้องตลอดนะคะ นั่นพอออกมาเขาจะสามารถม้วนหน้าได้ แต่จะม้วนหน้า ที่พื้นหรือว่าที่เบาะก็ต้องเรียนรู้นะคะ วิธีที่ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของเขาอะนะคะ อันนี้คืออหนึ่งนะคะอหนึ่ง เราจะเห็นว่ามือเด็กจะต้องใช้มือช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ความอ่อนตัวของหลังนะคะ เพื่อที่จะม้วนนะคะ การม้วนหน้าเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องผอมนะคะ ดูอย่างน้องสีน้ำนะคะ น้ำหนักเยอะก็ม้วนได้นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะอีกทีหนึ่งลูก อีกทีหนึ่งนะคะ อีกทีหนึ่ง อีกทีเดียว โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อนุบาลหนึ่งจบแล้วนะคะ ต่อไปเป็นอนุบาลสอง